เรียนท่านผู้บริหาร เพื่อนครูทุกท่านครับผมสมเกียรติไกรยาครับ มาพบกับท่านผู้บริหารและเพื่อนครู ในประเด็นเรื่องของการนิเทศติดตาม การขับเคลื่อน การพัฒนาทักษะอาชีพ ในสถานศึกษานะครับ ในวันนี้นะครับก็จะคุยในประเด็นเรื่องของเครื่องมือนะครับในการนิเทศติดตาม เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานของ สถานศึกษานะครับของโรงเรียนนะครับเพื่อให้ เป็นกรอบหรือว่าเป็นขั้นตอนในการทำงานนะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็ อยากจะให้ท่านผู้บริหารแล้วก็เพื่อนครู ได้เอาไปนะครับ ปรับปรุงหรือว่าไป เป็นแนวในการทำงานนะครับอาจจะใช้เพื่อการประเมินตนเองนะครับหรือเป็นแนวในการพัฒนาไปสู่ วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับซึ่งจะพูดถึงในเรื่องของการ ส่งผลงานนะครับ เพื่อ รับเกียรติบัตร ของสำนักงานเขตต่อไปนะครับ ไปดูที่ตัวเครื่องมือเลยนะครับไปดูตัวเครื่องมือหรือเป็นแบบนิเทศนะครับก็ ในส่วนของเครื่องมือนั้นนะครับ ก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับท่านเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นะครับหรือว่าที่กลุ่ม LINE นะครับก็ส่งให้แล้วนะครับ มาดู นะครับว่า ในขั้นตอนการปฏิบัติงาน ในโรงเรียนนั้นนะครับควรดำเนินการอย่างไรนะครับก็จะคล้ายๆกับการพูดคุยในครั้งที่แล้วแต่ครั้งนี้มี รายละเอียด เป็นข้อๆนะครับจนครบทุกประเด็นนะครับ มาดูตัวเครื่องมือนะครับ ไปที่กระบวนการเลยก็แล้วกันนะครับไปที่กระบวนการนะครับข้อ1นะครับ ท่านเห็นนะครับข้อ1นะครับ มีสถานศึกษานะครับมีการ แต่งตั้งคณะกรรมการนะครับ มีการวิเคราะห์แนวทางการพัฒนา ด้านทักษะอาชีพนะครับมีการกำหนดนโยบาย จัดทำแผนมีการกำหนดปฏิทินการทำงานแล้วก็มอบหมาย ครูผู้รับผิดชอบในการ ขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะอาชีพ มีการประชุมชี้แจงนะครับ มีการออกคำสั่ง นี่คือประเด็นของข้อที่1นะครับ ซึ่งกระบวนการหรือวิธีการทำงานในประเด็นข้อที่1นี้ก็จะแตกต่างกัน พอสมควรนะครับเพราะว่า โรงเรียนบางโรงก็มีครู มากนะครับมีครูครบนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนขยายโอกาสก็อาจจะมีแบ่งเป็นกลุ่มสาระนะครับแต่ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีครูอยู่3คน5คน นี่ก็เป็นปัญหาว่าจะแบ่งกันอย่างไรซึ่งคนหนึ่งก็อาจจะต้องรับผิดชอบในหลายทักษะ นะครับก็ลองไปออกแบบ นะครับในการพัฒนา ทักษะหรือจุดเน้น ต่างๆว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับข้อที่2นะครับ ในส่วนข้อที่2เนี่ยนะครับ เมื่อ ออกแบบเมื่อทำงานเสร็จแล้วหรือว่า มีรูปแบบมีกระบวนการที่ลงตัวแล้วนะครับมีขั้นตอนในการทำงานอะไรเรียบร้อยแล้วก็ประชุมชี้แจงในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ผู้ปกครอง สถานประกอบการนะครับหรือแหล่งเรียนรู้ที่เราจะไปใช้บริการนะครับแล้วก็แนวปฏิบัติของผู้เรียนอย่างนี้เราก็ ชี้แจง ให้เข้าใจให้เรียบร้อยโดยท่านผู้บริหารหรือผู้ที่ท่านผู้บริหารมอบหมายหรือ ครู ที่รับผิดชอบ ในส่วนของการพัฒนาทักษะ ด้านการงานอาชีพ นะครับ ก็เป็นหน้าที่ นะครับเมื่อทำหน้าที่เหมือนเลขาหรือว่าเป็นผู้ขับเคลื่อนในสถานศึกษานะครับ ต่อไปประเด็นที่3นะครับก็คือ จัดทำ ฐานข้อมูลนะครับหรือว่าแหล่งเรียนรู้ต่างๆ นะครับที่จะใช้ ในการพัฒนาผู้เรียนหรือพัฒนาทักษะ นะครับ ตัวนี้ก็ฝากไปที่ ท่าน คุณครูผู้รับผิดชอบ ในด้าน การขับเคลื่อนนะครับที่จะต้องประสานข้อมูลจากเพื่อนครู หรือประสานข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆทำหน้าที่แทนท่านผู้บริหารนะครับตัวนี้ก็คือ ร่วมกันนะครับผมพูดรวมๆไปนะครับว่าทางในนามของสถานศึกษานี่คงก็ต้องแบ่งคนทำนะครับในเรื่องของฐานข้อมูล ในด้านการงาน ในด้านการพัฒนาทักษะอาชีพ ในของสถานศึกษานะครับ ต่อไปข้อที่4ครับ ข้อที่4นั้น สถานศึกษา ก็จะลงไปดูนะครับว่าแต่ละชั้น นะครับแต่ละระดับจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนหรือ ได้รับการพัฒนาช่วยเหลือส่งเสริมในด้านใดบ้างนะครับ ทางด้านงบประมาณเป็นยังไงบ้างนะครับทางด้าน แหล่งเรียนรู้สถานประกอบการ เครื่องมืออุปกรณ์วัสดุ นะครับแล้วขึ้นอยู่กับอาชีพ ที่ทางสถานศึกษาได้ออกแบบหรือคุณครูได้ ขอความช่วยเหลือมานะครับในแต่ละระดับชั้นนะครับ หรือจะเป็นการส่งคุณครู เข้าอบรมนะครับจัดให้มีการอบรมด้าน การพัฒนาทักษะอาชีพนะครับซึ่งเราจะพูดถึงในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับหรือกระบวนการในการพัฒนา อย่างที่เราได้กำหนดหรือแจ้งไปว่าการเรียนการสอนนั้นควรจะเป็น problem based learning หรือว่าการใช้โครงงานเป็นฐานนี่ทำอย่างไร นะครับก็ช่วยสนับสนุนส่งเสริมในการพัฒนา คุณครูผู้สอนให้มีทักษะด้านนี้นะครับไม่ยากนะครับก็ มีถ้ามีอยู่แล้วก็ เราก็ ถือว่าปฏิบัตินะครับ ต่อไปในเรื่องของหลักสูตร นี่จะต้องลงไปดูที่หลักสูตรสถานศึกษาแล้วก็หลักสูตรท้องถิ่นว่า เราหลักสูตรที่จะเขียนไว้กว้างๆนะครับว่า ส่งให้คุณครูสอนกี่ชั่วโมงนะครับมี วัตถุประสงค์ อะไรบ้างกำหนดไว้แล้วนะครับลงไปดูว่ามันสอดคล้องหรือว่าจะต้องปรับอะไรบ้างคุณครูสามารถที่จะ ปรับปรุงในกระบวนการตรงนี้เนี่ยตรงหลักสูตรนี้ ได้ขนาดไหนระดับใด นะครับ ต่อไปในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีนะครับห้องปฏิบัติการต่างๆในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนี่จะต้องได้รับการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนจากสถานศึกษานะครับเช่นระบบอินเทอร์เน็ต นะครับห้องปฏิบัติการ ในส่วนของสื่อบางอย่างนะครับ เพิ่มเติมจากข้อ4นะ ส่งเสริมสนับสนุนแต่ตัวนี้คือจะต้องจัดให้เป็นเขาเรียกว่าปัจจัยพื้นฐานนะครับให้กับคุณครูในการที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต นะครับหรือแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดหนังสือนะครับเอกสารประกอบอะไรต่างๆดูว่าคุณครูขาดอะไรหรือคุณครูต้องการความช่วยเหลืออะไรในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีที่ใช้ประกอบในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ต่อไปข้อที่7นะครับ ไปดูในเรื่องของชั่วโมง ส่งเสริมกิจกรรม นะครับเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ เช่นชุมนุมชมรมนะครับ ต่อไป สถานศึกษาก็ดูหรือว่าคุณครูนะครับ ควร จะมีพื้นที่ หรือ จุดหรือมุมในการแสดงผลงานผู้เรียนนะครับ อาจจะทำตลอดทั้งปีแสดงผลงานตลอดทั้งปี นะครับในเรื่องของ ผลงานที่เกิดรูปภาพ การรายงานเอกสารหรือแหล่งเรียนรู้มุมที่นักเรียนจัดนิทรรศการ นะครับผลงานของผู้เรียนนี่เริ่มตั้งแต่การค้นคว้านะครับการกำหนดปฏิทินรูปแบบการพัฒนางานมันจะเกิดผลงานหรือชิ้นงานตลอดการจัดทำโครงงานเนี่ย เรามีพื้นที่ให้เขาได้แสดงผลที่เกิดตรงนั้นนะครับเมื่อโครงการเสร็จสิ้นแล้วก็มีเวที ผมพูดถึงเวทีใน การแสดงผลงาน ให้กับผู้เรียนนะครับซึ่งเหล่านี้ผมคิดว่าสถานศึกษาทำอยู่แล้ว ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะใช้รูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับประกวดแข่งขันนะครับในรูปแบบต่างๆต่อไป ประเด็นที่9นะครับก็คือ ไปดูกระบวนการสอนของครูนะครับงานนี้จะต้องนิเทศติดตามว่าคุณครูได้จัดการเรียนการสอน เรื่องกระบวนการเรียนการสอนนี่มันมีมาตรฐานอยู่แล้วเช่นครูจะต้องออกแบบการสอนมีแผนการสอนนะครับ ถ้าสอนโครงงานก็มีแผนการสอนแบบโครงงานนะครับมีแผนการสอนที่ครบกระบวนการตลอดจนถึงการวัดและก็ประเมินผลผู้เรียน ไปจนถึงการ ตัดสินผลการเรียนว่าผู้เรียนมีทักษะ ผ่านกระบวนการพัฒนา ซึ่งเราตั้งเป้าไว้ที่ 100% เลยนักเรียนที่เรียนกระบวนการทางด้านการพัฒนาทักษะอาชีพจะต้องผ่านกระบวนการ ในการวัดและประเมินผลครบ 100% ผ่านการประเมินมีทักษะมีเจตคตินะครับ ต่อไปข้อที่10นะครับ เป็นประเด็นที่สถานศึกษาเนี่ย จะต้องดำเนินการหรือสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการประกวดแข่งขันหรือพัฒนาไปสู่การปฏิบัติ ที่เป็นเลิศคุณครูจะต้องรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะไปสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศการปฏิบัติที่เป็นเลิศ คงจะต้องพูดกันใน3มิติผมพูดใน3มิตินะครับใน3ระดับคือท่านผู้บริหารก็มีกระบวนการบริหารที่เป็นเลิศคุณครูก็ มีรูปแบบการ จัดการเรียนการสอนหรือการพัฒนาทักษะอาชีพ ที่เป็นเลิศ ผู้เรียนก็มีผลการดำเนินงานโครงการที่เป็นเลิศ ผมจะมอง3มิติตรงนี้เราจะทำอย่างไรในสถานศึกษาของเราจึงจะได้ออกแบบจึงจะได้ผลออกมาใน3ระดับใน3มิตินี้นะครับ ข้อที่ 11 มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนโดยผู้บริหาร ตรงนี้พูดถึงเรื่องของการทำงานอย่างมีระบบนะครับ ผ่านไปแล้ว แต่ว่าเราพูด จะเอามาดูว่าท่านมีระบบในการนิเทศติดตามอย่างไรนะครับ มีกระบวนการอย่างไร มีเครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้ในการนิเทศติดตาม ซึ่งสามารถออกแบบได้นะครับ เดี๋ยวจะพูดในรายละเอียด ในส่วนรายละเอียดต่อไปนะครับ ซึ่งมีหลายประเด็นที่ต้องเอามาขยายความนะครับ ต่อไปครับคุณครูมีการจัดการเรียนการสอน การงานอาชีพโดยใช้โครงงานเป็นฐานนี่ ตรงนี้ ขอเราพูดว่าในประเด็นเราพูดในประเด็นนี้ว่า กระบวนการจัดการเรียนการสอนการ พัฒนาทักษะอาชีพนั้นนะครับ คุณครูนะครับควรจะต้องทำกระบวนการในเรื่องของการใช้ Project Based Learning เพื่อให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า Active Learning ให้ผู้เรียนได้เรียนโดยการปฏิบัติจริงอย่างมีระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดในรายละเอียดพา เข้าไปสู่กระบวนการว่า นิเทศโครงงาน คุณครูสอนโครงงาน มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงานอย่างไรนะครับ เริ่มตั้งแต่ กระบวนการที่ 1 ไปถึงจนถึงกระบวนการสุดท้าย ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องที่คุณครูนำมาใช้ในการนำเสนอ ในการที่จะ แสดงผล ส่วนของการพัฒนากระบวนการของคุณครูด้วยนะครับ ถ้าคุณครูเข้าใจประเด็นนี้ไม่ยากนะครับ ก็การนำเสนอผลงานก็จะง่ายขึ้น เห็นกระบวนการในการพัฒนานะครับ ต่อไปครับ ประเด็นที่ 13 นะครับ เราจะลงไปดูว่าคุณครูใช้กระบวนการเรียนการสอนนี่นะครับ ในเรื่องของการนิเทศนะคุณครูสอนโดยใช้อะไรบ้าง สื่อที่ว่านี้อาจจะเป็นสื่อของจริงก็ได้นะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัว กระบวนการนะครับ เช่น การศึกษาค้นคว้านี่อาจจะต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะค้นหาจาก Google นะครับ ไปดูของจริงนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะลงมือปฏิบัตินะครับ อาจจะเอาของจริงมาให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครู นะครับและนี่ไม่ยากนะครับ คุณครูอธิบายได้นะครับว่าคุณครูสอนอย่างไร คุณครูให้เด็กค้นคว้ามาจากไหน คุณครูให้นักเรียนปฏิบัติอย่างไร นะครับ มีแบบอย่างมาจากไหนนี่คือข้อที่ 13 นะครับ ต่อไป เราไปดูว่านักเรียนแต่ละระดับ คุณครูได้พัฒนาทักษะอาชีพ หรือได้จัดการเรียนการสอนด้าน การพัฒนาทักษะอาชีพ ทุกระดับชั้นไหมเหมาะสมไหมนะครับ ตรงนี้ก็คงจะขึ้นอยู่กับคุณครู เราไปดูว่าสถานศึกษาได้จัด พัฒนาผู้เรียนตามลำดับหรือเปล่านะครับ ซึ่งแต่ละวัยก็จัดลำดับเนื้อหาที่แตกต่างกัน ผมคิดว่า โรงเรียนอธิบายได้คุณครูก็อธิบายได้เพราะผู้บริหารก็อธิบายได้ว่าระดับชั้นประถมวัย ในการพัฒนาทักษะอาชีพนี่ต้องทำอย่างไรบ้างระดับไหนพูดจัดเนื้อหาระดับไหน ช่วงชั้นที่ 1 ป .1 ถึงป .3 นี่หรือป .1 ถึงป .6 นี่ป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 นี่เขาจะจัดเนื้อหาระดับไหนถึงจะเหมาะสมนะครับการให้ทำโครงงานแต่ละระดับนี้มีวิธีการอย่างไรนะครับนี่เราก็ค่อยลงไปในรายละเอียดนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ ความพึงพอใจและทัศนคติที่ดีต่องานอาชีพตรงนี้คือผลที่เราต้องการอย่างหนึ่งนะครับเป็นพฤติกรรม อันพึงประสงค์ ถ้านักเรียนมีความพึงพอใจมีทัศนคติที่ดีนะครับมองอาชีพ เห็นอนาคตมองภาพของอาชีพในอนาคตได้นี่คือเป้าหมายแล้วก็มีทักษะพื้นฐานที่เหมาะสมกับวัย นะครับถ้าเป็นมัธยมก็อาจจะโน่นนะครับ สามารถมองเห็นภาพของการไปประกอบอาชีพได้อะไรประมาณนี้นะครับก็นี่คือตัวเป้าหมายหรือว่าตัวกรอบในการกระบวนการที่เราต้องการในการพัฒนาทักษะอาชีพของสถานศึกษา นะครับ มาดูเรื่องของ เพิ่มเติมนะครับถ้าสถานศึกษามี Best Practice อยู่แล้วในตัวเครื่องมือก็สามารถที่จะ ลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้นะครับในส่วนนี้นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับโอเคนะครับในส่วนนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้ายของการพูดถึงตัวเครื่องมือที่ใช้ในการ นิเทศติดตามท่านสามารถเอาไปปรับใช้ ในบริบทของสถานศึกษาได้นะครับ เอาทำเป็นเครื่องมือขึ้นภายในโรงเรียนเป็นแบบนิเทศติดตามในการพัฒนานะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป